สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เฮาจะยำแมงมันจ่อมกั๋นนะเจ้า ก่อนตี้ไปยำมาแป๋งแมงมันจ่อมหื้อก่อนนะเจ้า ก็มีไข่แมงมัน เกลือนะเจ้า กระเทียม น้ำต้มสุกนะเจ้า อ่า เกลือเม็ดนะเจ้า เทใส่น้ำต้มสุกนะเจ้า อ่า เสร็จเรียบร้อยก็มาเทใส่ไข่แมงมันนะเจ้า ตามด้วยกระเทียมเนาะ คราวนี้ก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า อ่า แล้วเทใส่ถุงพลาสติกนะเจ้า มัดปากถุงดองทิ้งไว้สองคืนนะเจ้า ก็จะเปรี้ยวก่ำลังดีนะเจ้า อ่า อันนี้ก็ไข่แมงมันดองไว้สองคืนนะเจ้า เทใส่ถ้วยเนาะ อ่า ต้นหอมผักชีหั่นซอยใส่ลงไป ตามด้วยพริกนะเจ้า อ่า เกลือบ่ต้องนะเจ้า ต๋อนดองเฮาใส่เกลือแล้วนะเจ้า อ่า มีชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางหยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะเจ้า จางพริกใส่พริกนะเจ้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แมงมันจ่อมกิ๋นกับสะเดานะเจ้า แซ่บนะเจ้า